สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการตั้งค่านะครับ เครื่องปริ้น แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามีไฟล์ Word อยู่ไฟล์หนึ่ง สมมติเป็นรูปภาพแมวกับเนื้อหา ผมต้องการจะพิมพ์ผ่านเครื่องปริ้น EPSON แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ เราก็ไปตรงไฟล์ พิมพ์นะครับ แล้วก็ก่อนอื่นไปเลือกเครื่องพิมพ์ก่อนนะครับ ส่วนมากนะครับมันจะขึ้นเป็น OneNote หรือว่า พี ดี เอฟ นะครับ ให้เรามาเลือกตรง EPSON แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ Series นะครับ เลือกอันไหนก็ได้สองอันนะครับ แต่ส่วนมากของเพื่อนๆก็จะมีหนึ่งอันอยู่แล้วนะครับ ของผมมันรู้สึกว่าจะลง driver ทับกันอยู่นะครับ ยังไม่ได้ลบ ก็เลือกไปนะครับสักอันหนึ่ง ต่อไปไปที่คุณสมบัติการพิมพ์นะครับ เราสามารถตั้งค่าอะไรได้หลากหลายรูปแบบนะครับ มาดูที่ขนาดกระดาษนะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ปริ้นหรือไม่เคยปริ้นนะครับ มันจะตั้งเป็นกระดาษ letter ก่อนนะครับ ให้เรามาเปลี่ยนเป็นกระดาษ เอ สี่ ก่อนนะครับ ต่อไปการจัดวางเอกสารเราสามารถเลือกได้เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ ของผมเป็นเอกสารแนวตั้งก็เลือกเป็นแนวตั้งครับ ต่อไปเป็นกระดาษนะครับ ก็จะมีกระดาษให้เราเลือกนะครับ เป็นกระดาษธรรมดา อิงเจ็ต กระดาษของ EPSON กระดาษมันเงา กระดาษหลายรูปแบบแล้วแต่เราเลือกครับ แต่ผมจะเลือกเป็นกระดาษธรรมดานะครับ ต่อไปงานพิมพ์ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ แบบล่างก็จะเป็นแบบประหยัดหมึกนะครับ ก็ถ้าเราพิมพ์เฉพาะตัวอักษรก็เฉพาะแบบล่างก็จะพิมพ์ไวขึ้น แล้วก็ทำให้เราประหยัดหมึกนะครับ ต่อไปเป็นมาตรฐาน มาตรฐานก็จะพิมพ์รูปภาพแล้วก็ตรงสื่ออะไรที่ไม่ต้องการรายละเอียดมากนักนะครับ ต่อไปเป็นมาตรฐานสดใสนะครับ อยากจะพิมพ์รูปภาพที่มันสดใสขึ้นนะครับ มันสมมติว่าไฟล์เรามีรูปภาพเยอะๆ เราอยากจะพิมพ์ให้มันสดใสขึ้นก็พิมพ์มาตรฐานสดใสนะครับ ต่อไปสูง สูงก็สำหรับเราจะพิมพ์รูปภาพในกระดาษโฟโต้หรือกระดาษพิมพ์รูปภาพนะครับ เราถึงจะมาเลือกตรงสูงนะครับ ต่อไปเลือกเลือกสีนะครับ ของ EPSON ก็จะมีให้เลือกอยู่สองแบบนะครับ สีกับเทาดำนะครับ จะไม่มีขาวดำนะครับ ก็จะมีสีแต่เทาดำ ต่อไปการพิมพ์สองหน้านะครับ ก็พิมพ์หน้าหลังนะครับ อันนี้สมมติว่าเราจะประหยัดกระดาษนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ก็จะมีแบบตามยาวกับ เข้าเล่มด้านยาวกับด้านสั้นนะครับ ด้านยาวมันก็จะพับเหมือนเราเปิดหนังสือปกติครับ เปิดเล่มหนังสือครับ แล้วมันจะไปโผล่ด้านหลัง ต่อไปเป็นด้านสั้น ด้านสั้นก็คือการพับขึ้นนะครับ พับขึ้นเหมือนปฏิทินนะครับ ก็ประมาณนั้น แต่ผมก็จะเลือกเป็นไม่ใช้นะครับ เพราะผมจะปริ้นหน้าเดียวต่อกระดาษหนึ่งแผ่นครับ ต่อไปวิธีพิมพ์ลงหนึ่งหน้า อันนี้เป็นการต่อรูปภาพ สมมุติว่าเรามีรูปภาพใหญ่ๆครับ เราสามารถต่อเป็นโปสเตอร์ สมมติว่าภาพหนึ่งภาพเราอยากจะใช้กระดาษ เอ สี่ สักสามแผ่นมาต่อกัน สี่แผ่นมาต่อกันเนี้ย อันนี้สามารถเลือกได้นะครับ แต่ผมไม่ใช้นะครับ เพราะผมจะพิมพ์แบบเอกสารธรรมดา อ่า ต่อไปเมื่อตั้งค่าตรงนี้เสร็จแล้ว มาดูลักษณะการพิมพ์สักหน่อยนะครับ ลักษณะการพิมพ์ส่วนมากเนี่ย ถ้าซื้อเครื่องมาใหม่ มันจะตั้งเป็น letter ตลอดเลยนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นกระดาษ เอ สี่ ให้เรียบร้อยนะครับ ทางออกกระดาษครับ ให้ดูว่าเป็นช่องช่องเดียวกับเอกสารหรือไม่นะครับ กับขนาดเอกสารก็คือเราปริ้น เอ สี่ ขนาด เอ สี่ เราจะให้ออกเป็น เอ สี่ เหมือนกันไหมอย่างเงี้ยครับ เหมือนกับเราตั้งค่าใน Word ว่าเป็น เอ สี่ หรือเปล่า เอ สี่ อยากจะออกเป็น เอ สี่ ไหม หรือว่า เอ สี่ เราจะออกเป็น เอ สาม เอ ห้า หรือว่า เอ สอง เอ หนึ่ง อย่างเงี้ยครับ ถ้าเช่นเดียวกับขนาดเอกสารก็คือออกตามกระดาษ เอ สี่ นะครับ อ่า ก็ตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ จากนั้นกดโอเคเลยครับ อ่า ต่อไปนะครับมาดูการตั้งค่านะครับ ตรงนี้สามารถเลือกหลายรูปแบบได้นะครับ ผมก็จะเลือกหน้าปัจจุบันนะครับ ก็คือหน้าที่แสดงตรงนี้ครับ แสดงมีแมวสองตัว มีตัวสองน้องแมวน่ารักตรงนี้ครับ ผมก็จะพิมพ์แค่หน้านี้นะครับ แต่ถ้าใครมีหลายหน้า เหมือนผมจะพิมพ์สองหน้า ในไฟล์ผมมีสองหน้าครับ ก็สามารถเลือกพิมพ์ทั้งหมดก็ได้นะครับ หรือว่าจะกำหนดหน้าเองก็ได้ พิมพ์หน้าหนึ่งหน้าสองนี่ครับ หน้าสอง หรือจะพิมพ์หน้าที่หนึ่งอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้ แต่ผมเลือกเป็นหน้าปัจจุบันนะครับ ก็คือจะพิมพ์แค่หน้านี้หน้าเดียวนะครับ ต่อไปตั้งค่าอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ ให้มาเปลี่ยนเป็นกระดาษ เอ สี่ ให้เรียบร้อยนะครับ กระดาษ เอ สี่ จากนั้นกดพิมพ์ได้เลยนะครับ ก็เป็นอันจบ วิธีสาธิตการพิมพ์ด้วยเครื่องปริ้น EPSON L สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ครับก็ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมี ข้อสงสัยหรือว่าอะไรเกี่ยวกับ EPSON ก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ